เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เด็กกับผมเองอีกแล้วเช่นเคยได้เลยนะครับกายได้เลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอยู่ในคลิปที่ ในแบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits ได้เลยนะครับผมก็อีเวนต์ของคริสต์มาสเนี่ยก็ได้หมดลงไปแล้วที่เรียบร้อยได้เลยครับ แต่เท่ากับว่า ผม หาสีมันไม่เจอเฮียกูอดอ่ะผมอดอะครับผมก็ตามนั้นแหละครับผมวันนี้เราจะทำอะไรเราจะมาทำคลิป เกี่ยวกับย้อนหลังของการ เป็นอ่าตัวผมเองนั่นเองนะครับผมก็คือคือแบบจุดเริ่มต้นของผมนั่นเองนะครับว่าผมเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรนั่นเองนะครับถึงทำไมผมถึงมีค่าหัว สิบสี่ล้านได้แล้วก็มีเวลตันประมาณนี้จุดเริ่มต้นก็คืออาจารย์คนนี้เลยเว้ยทุกคน อาจารย์คนนี้คือแบบให้ผมเนี่ยฝึกวิชาเว้ยแล้วก็มาแบบ ฟันต่อสู้พวกนี้จนผมเนี่ยเวลไปเรื่อยจนฝึกฝนไปเรื่อยๆจนผมเนี่ยถึงจุดสูงสุดแล้วเว้ยแต่ไม่ได้จุดสูงสุดแบบกูเก่งแบบที่สุดทุกสุดในเซิร์ฟนะก็คือแบบสุดของกูอ่ะเออประมาณนั้นแหละและทีนี้เนี่ยผมก็จะไปทำการเยี่ยมอาจารย์ก็คือกลับมาหาอาจารย์คนนี้นั่นเองนะครับผม <laughs> คิดถึงจังเลยอาจารย์ <laughs> โอเคช่างมันเถอะอุ้ยอะ รู้สึกเหมือนกูเห็นผลพระตื่น ว้าว แล้วก็วันนี้เนี่ยไม่ไม่ได้มาเยี่ยมแค่อาจารย์อย่างเดียวแล้วผมจะมาโชว์วิชากับอาจารย์ที่แบบผมจะมาแกล้งแบงคนในเซิร์ฟ แรกนั่นเองนะครับผมแต่มันก็ไม่ดีนะทุกคนอย่าไปทำตามนั่นเองนะครับผม ก็คือก็คือ กูจะมาแกล้งคนในเซิร์ฟก็คือกูจะเปิดเลยแล้วกันปุ๊บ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  ปุ๊บ อุ้ยถึกเอาใช้ได้นะนี่อ่ะ ถึกใช้ได้นะนี่อ่ะถึกใช้ได้นะนี่อ่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ ติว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 ตาย <laughs> ก็คือก็คือกูกูมาแกล้งคนเล่นๆเลยแหละเออ โอเคปิดเสียงกัน ก็อีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับต่อไปเนี่ยเอ้ย อีเวนต์ของผู้ผิดไม่ใช่อีเวนต์คริสต์มาสอีเวนต์อ่า สิบ บี ก็คือ สิบ billion นั่นเองนะครับผมก็ที่มีผู้เล่นมากกว่า สิบ billion มากกว่านั่นเองนะครับผมก็จบไปแล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะผมก็คือผมเนี่ย ก็จะไปทำการแกล้งคนในเซิร์ฟนั่นเองครับคือคือกูจะไม่ได้แจกอะไรหรอกกูแค่มาจะมาแกล้งอ่ะจะมาแกล้งคนเล่นๆอ่ะ เออประมาณนั้นแหละอุ้ยอุ้ย บากี้อยู่เกาะบากี้เหรอ <laughs> ขออนุญาตไปแกล้งก่อนละกัน ก็คือทำอย่างนี้มันก็ไม่ดีนะแต่ก็คือกูจะทำอ่ะเออ มันก็ไม่ดีหรอกแต่กูก็อยากทำไง เออ นั่นแหละไป เสียดายนะจะเสกเจ้าทะเลที่นี่ไม่ได้เสียดายเสียดาย อุ้ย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 เข้าหัว อุ้ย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 มีขนโม อุ้ยอุ้ยอุ้ยผลโมจิผลโมจิอุ้ยผลโมจิอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยกูโดนกูโดนกูโดน อุ้ยกูโดน อุ้ยกูโดนกูโดนเฮ้ย กูตายกูตาย มาดิผลโมจิมาดิ มาดิมาดิผลโมจิ มาดิ มีปัญญาแค่นี้เองเหรอฮะ ว้าวผลโมจิแม่งโคตรโกง แต่ทำไมกูเล่นไม่เก่งแค่นั้นเอง มามา เฮ้ยโดนได้ไงวะ เชี่ยโดนได้ไงเชี่ยโดนได้ไง เชี่ยเกินไปเปล่า เกินไปเปล่าครับเกินไปเปล่า มาดีมาดี ผลโมจินะครับผมแนะนำนะถ้าจะสู้กับมันนะพยายามอยู่อยู่ข้างบนข้างบนไว้นะครับผมทุกคน เพราะมันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันเอ้ยมันก็จะทำอะไรไม่ได้เว้ย มาดี ไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกเลยตรงเนี้ย มาดีมาดี มาดีมาดีหืม หืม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  โอ้โห ชิบหายแล้ว นั่นไงกูว่าแล้วไม่น่ามาลงมาข้างล่างเลย โอ้ยกูตายกูตายกูตายอู้เกือบตายว่ะ มาดีมาดี แน่ใจนะว่าจะตามกูอะฮะ หืมแน่ใจเหรอจะตามผมอะฮะ อันแน่อันแน่ อันแน่จะตามผมเหรอครับสุดหล่อพอบเกาะปุ้ง ตายเฮ้ยไม่ตายว่ะอ้าวมีคนตายขอโทษครับโดนผู้เล่นใหม่ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ ปัง <laughs> ตายเฮ้ยขอโทษนะเมื่อกี้โดนผู้เล่นใหม่ก็ก็ก็ไม่เป็นไรหรอกกูจะมาแกงแบงอยู่แล้วไง ขอโทษละกันขอโทษละกันขอโทษได้ไหม บอกแล้วอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอ่ะผลโมจิทำอะไรกูไม่ได้หรอกจริง อ้าวเปิด พี วี พี ซะด้วย เฮ้ยแน่ ปุ้ง ตาย easy เปิดอีกเปล่าอ่ะ very easy สิบสี่ล้าน <laughs> เกี่ยวอะไรอ่ะเล่นเล่นเล่นได้แค่นี้เองเหรอครับสุดหล่อบ๊อบเกาะ เฮ้ยอุ้ยผู้เล่นใหม่ อุ้ยขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจกูเจตนา อุ้ย นี่ไงเออกูเป็นเกาะให้กูเป็นเกาะให้เออเออแล้วแหละฟาร์มไปเออ คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงฟาร์มเหรอ เออนั่นแหละคุณผู้หญิงเออ ตีมันตีมันเออตีมันตีมันตีมัน เออนั่นแหละ แต่ผมก็อยากช่วยตีนะแต่คือกูตีไม่ได้อะแม่งปืนแรงเกิน ปืนนี้ได้ปะ โอ้ยกว่าจะเสร็จ นี่ไง headshot นี่ไง ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่รู้สึกว่าจะแตะ แตะ ช่วยแตะนี่ไงแตะ นี่ไง ไอ้เหี้ยด่าหัวคุณแน่เลย นี่แน่ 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 อะไรอ่ะขึ้นไปทำอะไรข้างบน มีอะไรอ่ะปืนใหญ่ ทำอะไรได้ปืนใหญ่ ไปไหนคุณผู้หญิง ก็เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะเฮียเดี๋ยวหากูมาแกล้งก็สำหรับคลิปนี้ด้วยก็ก็ไปแค่นี้กันแล้วกันเนาะก็คือกูไม่มีอะไรจะทำอะไรก็คือกูกลับมาหาอาจารย์ที่เกาะแรกนั่นเองนะครับผมจุดเริ่มต้นของผมนั่นเองนะที่เริ่มต้นจากการที่ผมเป็นเนี่ยไอ้พวกกระจอกแบบเมื่อกี้เลยนะทุกคนแบบ เนี่ยเอ่อไอ้พวกนูบอย่างเงี้ยผมเป็นในตัวนี้เลยเว้ยและผมก็ฝึกฝนจนมาเป็นตัวผมในวันนี้ก็ก็ต้องขอบขอบคุณคนนู้นด้วยแล้วกันเนาะที่ให้ผมฝึกวิชามา นั่นแหละเอาไว้เจอในแค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสุดหล่อพร้อมเกาะเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีก็สวัสดีครับ
แต่อย่าสะเอะลืมไปซะละว่าฉันกับแกสามารถสลับกันเป็นอาชาหรือราชาได้ทุกเมื่อ เมื่อไรที่แกเผลอฉันจะกระชากแกลงมาจากบัลลังก์และจะกระทืบกะโหลกแกให้แหลกละเอียด ไว้เจอกันครั้งหน้าแกอย่าทะลึ่งตายกลายเป็นผีไปก่อนซะละ